อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูอีกอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับคือช่วงนี้เนี่ยก็จะมีฝ่ายนั้นเรียกร้องแบบนี้นะให้ยุบสภาบ้างให้นายกลาออกหรือให้มีสูตรทางการเมืองใหม่มีรัฐบาลแห่งชาติมีรัฐบาลสร้างชาติแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับ คุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ออกมา ให้ความเห็นในกระแสต่างๆเหล่านี้นะครับโดยบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางที่ดีทุกฝ่ายควรเอาเวลามาช่วยกันแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า จะดีกว่า เพราะนายกรัฐมนตรีไม่ได้สนใจเรื่องนี้สิ่งเดียวที่ท่านนายกให้ความสำคัญที่สุดคือการแก้ปัญหาโควิดให้กับพี่น้องประชาชน จึงอยากฝากไปยังพรรคการเมือง กลุ่มการเมืองต่างๆว่ามาช่วยกันทำงานเพื่อประชาชนจะดีกว่า ส่วนกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่า ภายหลังพลเอกประยุทธ์ประกาศการแก้ปัญหาการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติวาระที่แท้จริงก็คือการรื้อถอนระบอบประยุทธ์นั้นเนี่ยนะครับคือคุณพิธาบอก ไม่เอาหรอกไอ้ไอ้วาระ การต่อต้านการทุจริตเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเอาวาระนี้ดีกว่า
ค่ะ
การรื้อถอน ระบอบประยุทธ์เนี่ยควรจะเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยนะ คุณธนกรก็บอกว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็ได้เห็นธาตุแท้ของนายพิธาว่านายพิธาไม่ได้สนใจความทุกข์ร้อนของประชาชนยังคงใช้วาทกรรมโจมตีพลเอกประยุทธ์แบบรายวัน ส่วนที่บอกว่าปัญหาการทุจริตล้วนแต่อยู่ในรัฐบาลนั้นนายกรัฐมนตรีก็ประกาศชัดเจนว่า มีปัญหาตรงไหนก็จัดการเด็ดขาด นอกจากนั้นมีหน่วยงานตรวจสอบมากมายว่าไม่ว่าจะเป็นสตงปปชหรือพรรคฝ่ายค้าน แม้แต่นายพิธาก็สามารถตรวจสอบได้ดังนั้นนายพิธาเนี่ยก็ควรให้ความเป็นธรรมกับพลเอกประยุทธ์บ้าง ที่ผ่านมาตัวพลเอกประยุทธ์เองไม่เคยเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันแม้แต่เรื่องเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นการโต้กันนะ
ค่ะ